ดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายสัปดาห์ตามวันเกิดเช่นเดิมนะคะ เริ่มจากคนวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ ให้การเปลี่ยนแปลงค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นการเงินที่ดีนะคะ มีเงินไหลเข้านะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนนะคะ ถ้ามีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะได้มาเช่นเดียวกันนะคะ บางคนมีการลงทุนนะคะ ได้กำไรกลับมานะคะ การงานของคุณนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ คอยช่วยเหลือคอยหนุนนำในเรื่องของการงานหรือคอยชี้แนะในเรื่องของการงานอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีผู้ใหญ่นะคะ คอยเสนองานให้นะคะ ซึ่งมีผลดีต่อเรื่องของรายได้ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่ดีขึ้น หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนย้ายงานนะคะ ยกย้ายงานในช่วงเวลานี้ได้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนโชคดีนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ